ล้างห้องน้ำอย่างไรให้ปลอดภัยค่ะ เรามาดูนะคะว่าอุปกรณ์ในการทำความสะอาดห้องน้ำเรามีประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะหนึ่งถุงมือนะคะ เราต้องใส่ถุงมือเพื่อป้องกันพวกสารเคมี สารเคมีที่จะทำให้โดนผิวหนังของเรานะคะ เผื่อบางคนแพ้นะคะ และเราก็ต้องพับ ขึ้นมาสักระยะหนึ่งประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ หรือครึ่งนิ้วเพื่อน้ำที่ไหลเข้ามานะจะได้ไม่ไหลเข้าแขนเสื้อของเรานะคะมาดูต่อเลยค่ะ ถุงมือเราต้องใส่สองข้างนะคะ แล้วต่อไปเราก็ต้องมีฟองน้ำนะคะ เราใช้ฟองน้ำนะคะ วิธีการขัดห้องน้ำนะคะ ปกติแล้วแม่บ้านนะคะ จะขัดห้องน้ำโดยวิธีการอย่างนี้นะคะ ก้มก้ม แล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะคะ ก็คือหัวขมำลงไปนะคะ ถ้าจะให้ปลอดภัยนะคะ เราจะต้องเข้าไปข้างในอ่างนะคะ แล้วก็ทำการขัด เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ถามว่าแล้วอ่างที่เราเข้ามาอยู่ข้างในเราจะทำยังไง เราก็ออกไปข้างนอกนะคะ เพื่อเราจะเปิดน้ำเพื่อล้างนะคะ รอยคราบเท้าของเรานะคะเผื่อบางคนว่าอ้าวเข้าไปในอ่างแล้วความปลอดภัยสุขอนามัยไฮยีนทำยังไงนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เราออกมาข้างนอกค่ะ แล้วเราก็เปิดน้ำนะคะ เพื่อทำการฉีดล้าง นะคะ แล้วก็ทำการฉีดล้างนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าสุขอนามัยไฮยีนหรือว่า ความสกปรกของเท้าเราเข้าอยู่ในอ่างนะคะ นี่คือสิ่งที่ปลอดภัยนะคะ เพื่อไม่ให้พนักงานนะคะ ก้มลงไปหัวขมำหรือเกิดการหน้ามืดนะคะ เราก็ save ตัวเราเองนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยแล้วก็หลังของเราด้วยเช่นกันนะคะ เพราะบางคนนะก้มๆไป อย่างต่อเนื่องหรือว่าเป็นระยะเวลานานนะคะ ความ เจ็บปวดหรือความความเมื่อยล้าของหลังนะคะ ก็เกิดเป็นอันตรายได้ต่อไปในอนาคตค่ะนี่ก็คือความปลอดภัยนะคะ อีกขั้นหนึ่งนะคะ ของการล้างห้องน้ำที่ถูกวิธีค่ะ